ภาพหายากมาริโอ้มอบดอกกุหลาบให้จันจิวันวาเลนไทน์ นานทีปีหนจะได้เห็นพระเอกหนุ่มหน้าหล่อมาริโอเมาเลอร์ออกมาโพสต์ถึงสาวจันจิจันจิราจันพิทักษ์ชัยแฟนสาวหุ่นสวยสักครั้งแม้จะไม่ค่อยออกตัวแรงเหมือนคู่อื่นแต่ความรักความมั่นคงของทั้งคู่ต้องบอกเลยว่ายังคงแข็งแกร่งแฮปปี้แบบสุดๆเลยล่ะค่ะล่าสุดในวันวาเลนไทน์ทั้งทีมาริโอเลยถือโอกาสดีๆในวันแห่งความรักแสดงความรักให้สาวจันจิแบบออกโซเชียลสักครั้งงานนี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพแฟนสาวพร้อมดอกกุหลาบช่องามพร้อมแคปชั่นบนอินสตาแกรมส่วนตัวว่า Happy Valentine Day to you at จันจิจัน เรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดแม้จะไม่ถี่แต่ก็ไม่เคยถอยงานนี้เพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเพราะนานๆจะได้เห็นความหวานของหนุ่มมาริโอสักทีบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ